สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่ เช้านี้นะคะ เราแวะมาชมสวนมะพร้าวก่อนนะ
เบื่อมือแล้ว
แวะมาชมสวนมะพร้าวก่อนโอ้โห สวนมะพร้าวกำลังงามสุขภาพดี เพราะว่าได้คนดูแลดีนะคะ น่าจะอวบๆเหมือนคนดูแลนะ ต้นมะพร้าวนะ ฮะ
แปลงเกือบ10 วัน
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ออกลูกแล้วเนาะ
ฝันว่าจะจ่อยแล้วนะ
ฮะฝันแล้ว เป็นกำลังใจให้สู้ๆ
ไปกดอันนั้น
หน่อไม้มันสูงแล้วนี่
หน่อไม้แล้วนะอ๋อ
โอ้มันจะจ่อยแล้วนะนี่
เอาเลย
โอ้ โตแล้ว โอ้วันนี้คุณลุงช่างใส่ชุดสีแดงนะคะ ทำสวนเองเลยนะนี่ สวนผสม หลายอย่าง ทั้งสวนมะนาว ทั้งสวนผักหวาน สวนพริกสวนมะเขือทางนี้ก็โอ้โห เปิดดูเปิดดู เอา ออกลูกแล้วตัวนี้ โอ้ กำลังอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว โอ้พริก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  พริก เราจะได้มีพริกแล้วนะคะในสวนแล้ว กล้วยนะคะกำลังงามงาม
แมน
โอ้ยต้นมะกรูดต้นมะนาว นี่ ต้นมะกรูด โอ้หอมหอมเลยมะกรูดผักหวาน มะละกอมะเขือ อู้ยพริกก่อนนี่คืองามแต่เนาะ ว้าว ออกลูกออกลูก กำลังกินเลย ต้องลองแตงแรง กล้วยนะคะกล้วยก็งามโอ้โหทุเรียนกำลังงาม นี่ทุเรียนกำลังงามเลย ใบที่มันแหลมๆหรือว่าใบ
มันแหลมนะเรียกใบดาบ
อ๋อ ค่ะเอาหน่อนึงเอาไปปลูกหลังบ้าน เผื่อจะได้
เตรียมหลุมยั่งเอาไปปลูกนะ
ค่ะ
แม่นบ่ไปขุดหลุมซะก่อนก็จะไปปลูกไปขุดหลุมให้ก่อยเห็นซะก่อน
ค่ะ
ขุดจากดินแล้วเอาไป นั่นละบ่ปลูกกันนะสาย เป็นนี่ดอกเฮ็ดเป็นนี่ดอกจะเอื้นเขาหลายฮัดเฮ็ดแน่เท่าแล้วนะ
มีอะไรคะ มีอะไรคะ โอ้เรียกแต่แม่เฒ่าแล้วเนาะ
อังกันแล้วนะ
โอ้โห
แต่อังกันแล้วแอบแต่อังกันแล้วนะ
อ๋อกินน้ำหอม
ตาครีมหรือจับขี้มา
เอ๊ะไม่ต้องล้างมือเลยนะ
กินน้ำหอมลืมเลย
<laughs>
เรียบ ยิบเลยนะ ช่างใหญ่ปรับแต่เช้า
เอาต้นนั้นมาปลูกอีกนะ ยาที่ไอ้ปดา
ต้นยัง
นั่นน่ะต้นแคป่าอยู่ข้างไอ้ปุ๊นะ
ค่ะ
ก็ขุดหลุมแล้วก็เอา มาลงดินนะแคป่านะ
เอาปูมองเลย
ปลูกช่วงใดว่าต้นทุเรียนกับไปแล้วไปเกิดใหม่แล้ว เนี่ยต้นทุเรียนเนี่ยมัน เอาอะไรมาปลูกคู่มาซับนอกกล้วยเพราะปลูกแข่งกับมัน
ลุง ถ้าจะให้ดีนะซื้อทุเรียนมาปลูกใหม่
ฮะบอดี เขาว่าสับหน่อกล้วยเดี๋ยวไปเป็นพี่เลี้ยงมัน
นี่เอามาปลูกที่ลุงดินหน้าดินนี่
ก็ต้อง
มันจะงาม
ซับหน่อกล้วยจักหน่อหนึ่งไปเอาปลูกใส่พี่เลี้ยงมันไป
มันก็งามแล้วมันก็งามแล้ว
ก็งามครับเขาปลูก ทุเรียนปลูกได้ปลูกเวลานั่นน่ะมันยืดขึ้นแล้วเขาก็เอาออก ได้คะแนนทุเรียนมาตาย
ปีนี้ละมันสิใหญ่
ไปเอาเสียมมาไปไม่ต้องแต่นั่นพูดเยอะ
ขุดเอาหน่อกล้วย
อ๋ออันนี้แยกเหรอคะ
แยก
อืม
เพราะว่ามันเยอะมันแน่นไป
อืม
หน่อกล้วยหอม
กล้วยหอม
หน่อละ 100
ที่ตัดไปวันนั้นน่ะเหลืองสุกงามหอม
อันนี้เป็นต้นกล้วยที่เราย้ายนะย้ายมา3 รอบแล้ว
ลูกแล้วนะปีนี้น่าจะงามหน้าฝน
อืม
ฝนมาน่าจะงามแน่นอน
อืม โอ้ไม่ต้องใช้รากเยอะบอก
เออ
โอ
แบบนี้แหละ
้เอา
คน
โอ้
ตอนเช้าวันละ1 แก้วนะครับ
โอ้แจ๋ว
ครับผม
กาแฟสดที่ลานปู่นะครับ
อืม
FC มาก็สนับสนุนได้นะครับ ไม่ต้องซื้อมาจากข้างนอกนะครับ มาซื้อที่ร้านปู่ได้เลย อันนี้ต้นสภาพทุเรียน
ครับผม
เหมือนจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะหลังจากที่ปุ๊ กับยาฮันนี่ดูแลเปลี่ยนกันดูแลนะครับ
เดี๋ยว
ดูสภาพนะดูสภาพ
ปุ๊ถึงกับขำ
ต้นไม้กับสภาพคนดู
ลุงพันธุ์ด้วย
ครับผม
หันไปดูสภาพคน
อัน
ลุงพันธุ์สารภาพมาลุงพันธุ์เป็นคนทำ
นี่ลักษณะจะเกิดใหม่เนี่ย พอๆกันครับ จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่
อืม
ทีนี้เราจะตัดส่วนนี้ออก
เอาตัดเห็นยังครับลุง
ก็ตัดออกไง
เอารู้แล้วว่าตัดออกก็ตัดโอ้
เอา
ตัดให้เจ้าไงเอาไป
ย
โอ
เอาไป
้ต้องตัดออกเลย
โอ้ยอันนี้ก็คือ
เอาไปปลูกใหม่นะ เอาไปปลูกนะ
เขาหมดอายุแล้วครับผมอันนี้เอาไปชำได้อย่างดีครับ
ไปปลูกใหม่ ครับเอาไปปลูกใหม่นะ
เอาไปอ่อยไฟอ่ะนะโอ้เหมาะเลย
<coughs>
อันนี้ก็เป็นความรู้เทคนิคครับ
ทีนี้เราจะมาทำอ๋ออย่าซื้อมาเลยแบบนี้นะมัน ไม่ค่อยแข็งแรงเลยล็อกไม่อยู่เลย
โอ้หมายความว่าในส่วนกิ่งก้านสาขาที่
กิ่งพวกนี้ยังคงอยู่แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเพราะตอนนี้ก็หน้าแล้งแล้ว ทีนี้เราจะใช้ต้นกล้วยปลูกแทน ปลูกเป็นพี่เลี้ยง
ฮะ
อ๋อ เอาต้นกล้วยมาแซม
เพราะว่า ปุ๊กับแม่ฮันนี่เนี่ย เขาเป็นคนพวกเขาเรียกอะไรนะ ชอบความรุนแรง
เอาอีกแล้วพี่น้อง
กับ รดน้ำบอกอย่าลดเยอะดูดิเขาบอกอย่าลดเยอะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นดินลูกรัง
เผาปุ๊
ดินลูกรังไปเจอน้ำเนี่ยถ้าน้ำเยอะมันจะ เป็นโคลนเหนียวๆอ่ะมันไปเกาะรากแล้วรากมันไม่เดิน
โอ
ทุเรียน้อ่ะดินมันไม่ร่วนซุย
โอ้อันนี้ก็เป็น
นะ
อ
เทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้อง
ืม
เออ นี่ก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะไม่เคยรู้นะ
เห็นไหม มันเหนียวมากเลยไหมนี่
ความรู้ฮะพี่น้อง
โอ้โ
โอ
มันเหนียวรากไม้ไม่เดิน
้
ห
โอ้พอดีเอาดินเหนียวเลยนะเนาะ
แต่พอเจออากาศร้อนๆปุ๊บดินนี้มันจะร้อน
โอ
อ้าว
โอ้
แสดงว่าดินเห
ไม่
้
นียวนี้อุ้มน้ำแม่นบ่ครับ
ครับอุ้มน้ำมากเลย
น่าล่ะมันถึงดูแล
โอ
มันไม่
ยากเนาะ
้
ระบายน้ำ น้ำไม่ระบายบอก
โอ
รดน้ำครั้งห้นึ่งนี่ก็อยู่ได้
โอ้
เอาเห็นบ่บอกว่าต้องรดน้ำนะถ้างั้นดินมันแห้งเราก็รดน้ำครับ
ถ้าให้ดีนะต้องทำไอ้ ระบบน้ำหยด
โอ้
ระบบน้ำหยด
มันจะค่อยๆซึม
เอาอูน้ำอูน้ำซึมมาตั้งไว้ปุ๊ ซื้ออูน้ำซึมน่ะมาตั้งไว้มันก็สิซึม
ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาหน่อกล้วยที่เกิดขึ้นมาแล้วเนาะเอามาปลูกลงตรงนี้ตายนะ
เป็นความรู้นะคะ
นี่เห็นไหมมาดูดิ
โอ
โอ้ครับผมครับผม้ เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเพื่อเป็นความรู้
แล้วพวกเจ้าบอกว่ามันไม่มีเห็นไหมพวกเจ้าบอกว่ามัน
เป็นแบบนี้
ไม่มีน้ำได้ไงลึกขนาดนี้ยังมีน้ำเลย
โอ้มันเหนียวอยู่เลยเนาะ
โอ
มันมีดินอ้ยู่ข้างในเลย
โอ้เป็นแบบนี้เนาะ
<laughs>
โอ้วันนี้นายช่างสดใสแท้วันนี้ เนาะ
หล่อเลย
แดงแจ่มเลยเนาะ
โอ
หล่อเลย้เดี๋ยว
เอ้
น่าน
โอ้โ
ย
โอ้โห
หถ่าย
โอ้ย